ข้อมูลพิสูจน์และวันที่และเวลาแล้วข้อมูลการตอบสนองและการยืนยันตัวตนและยุคสมัย คำอธิบาย การเจรจาสื่อสารแลกเปลี่ยนสินค้าทางกำไรและการเจรจาผลประโยชน์ที่จะได้ร่วมกันนะครับ วันที่และเวลาและยุคสมัยแล้วข้อมูล แอปพลิเคชันบันทึกการศึกษา เพื่อให้ มีการตอบสนองแล้วขึ้นระบบของอุปกรณ์เมื่อค้นหาแล้วค้นพบแล้วมีคำตอบขึ้นมานะครับ แล้ว ใช้คอมพิวเตอร์หานะครับ แล้ววันที่และเวลาแล้วช่วงเวลาโพสต์